สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 16 ตุลาคม 2566 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางวิ่งบนเลขชนของอาจารย์วันชัย 2 สูตรของอาจารย์ชนกันตัวเดียวนั่นก็คือเลข 7 ครับ มาลุ้นกัน 7 จะมาไหม มาแล้วจะอยู่ตำแหน่งไหนดี ชอบก็แคปหน้าจอเอานะครับ อีกข้อมูลหนึ่งของอาจารย์วันชัยใบนี้เป็นข้อมูลเด่น110 หน่วย 2 สูตร สูตรของอาจารย์ก็จะอยู่ด้านล่างสุดได้ 58 กับ 37 จับเป็นคู่เด่นนะครับ เลขไม่ชนจับคู่เด่นได้ทั้งหมด 4 คู่ด้วยกัน มี 53 83 57 แล้วก็ 87 แนวทางของอาจารย์วันชัยทุกท่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางวิ่งบนล่างเลขวิ่งตัวเดียวของแอดแอมมี่ สูตรของอาจารย์ได้เลข 0 มาลุ้นกัน 0 จะอยู่บนหรือว่าจะลงไปล่าง 16/10 2566 อีกข้อมูลหนึ่งของแอดแอมมี่ครับ ใบนี้เป็นข้อมูลเด่นรูด สูตรของอาจารย์ได้เลข 7 แล้วก็จะมีเลขชุดมาให้เป็นแนวทางเบื้องต้นด้วยนะครับ 6 ชุดด้วยกัน มี 79 70 71 72 73 แล้วก็ 74 ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นตัวเดียวบนล่างของแอดบิวงวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์ผมไม่ได้ลงให้นะครับ จะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์นั้นได้เลข 2 2 ก็ไปบนถูกทานงวดใหม่ สูตรของอาจารย์ได้เลข 8 นะครับ มาลุ้นกัน 8 จะอยู่บนหรือว่าจะลงไปล่าง 16/10 2566 ชอบก็แคปหน้าจอเอานะครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางมาตัวค่าร้านเปอร์เซ็นต์แนวทางข้อมูลของแอดพนัชกร งวดที่ผ่านมาวิ่งบนล่างของอาจารย์มีเลข 6 ที่เข้านะครับ ส่วนข้อมูลชอบส่วนตัวของอาจารย์นั้นหลุดไป 3 งวดหลังสุดไล่เรียงดูได้นะครับตามที่เห็นเลย งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา 16/10 2566 ข้อมูลสูตรวิ่งบนล่างของอาจารย์ได้ 9 กับ 8 ทุกท่าน ชอบส่วนตัวงวดนี้อาจารย์ให้มา 5 ชุดนะครับ มี 862 648 480 891 แล้วก็ 783 จัดไปครับแนวทางมาตัวค่าล้านเปอร์เซ็นต์ ต่อมาจะเป็นแนวทางวิ่งบนวิ่งล่างของอาจารย์ศศิบัว8กลีบ งวดที่ผ่านมาวิ่งบนของอาจารย์หลุดไป เข้าแต่วิ่งล่างนะครับ สูตรของอาจารย์มีเลข 6 3 งวดหลังสุดไล่เรียงดูได้นะครับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา 16/10 2566 สูตรวิ่งบนของอาจารย์ได้ 7 กับ 8 วิ่งล่างได้ 4 กับ 9 วันที่อยู่ในส่วนตรงนี้นะครับ เอาสูตรวิ่งของอาจารย์ไปแล้วก็เอาข้อมูลเลขชุดของอาจารย์ไปด้วย ข้อมูลบนของอาจารย์ก็จะอยู่ในส่วนด้านบนนะครับ มีทั้ง2ตัวแล้วก็3ตัว 2ตัวชุดเด่นของอาจารย์มี 2772 ชุด3ตัวก็จะมี 027 กับ 072 ด้านล่างเป็นข้อมูลล่างครับ ให้มา 8 เน้นมา 2 เน้นมาที่ 90 กับ 95 ตามนี้ครับ แนวทางของอาจารย์ศศิบัว8กลีบ อีกใบหนึ่งครับ ใบนี้เป็นข้อมูลชุดโต๊ด3ตัวบน ชอบก็แคปหน้าจอเอา ถ้าไม่ชอบก็ผ่าน ต่อมาครับจะเป็นข้อมูลของแอดโสดอันธพาลชุดตำอิดตำกอ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์หลุดไปนะครับ ไม่มี2กับ0งวดใหม่ได้3 4 5 6 ทุกท่าน 3 4 5 6 ใครตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอา อีกสูตรหนึ่งของอาจารย์ครับ ใบนี้สูตร2 สูตร2งวดที่ผ่านมาก็หลุดนะครับ งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้ 8901 8901 ต่อมาก็จะเป็นสูตร3นะครับ สูตร3ของอาจารย์งวดก่อนดูเหมือนว่าผมจะไม่ได้ลงให้ สูตรงวดใหม่ของอาจารย์ได้ 6789 นะครับ 6789 ผมได้มาอีกใบหนึ่งนะครับ ใบนี้ ก็จะมีเลขเด่นด้วยนะครับ ดูเหมือนว่าอาจารย์จะให้เด่น3รองที่เลข4เลขชุดก็จะมีแนวทางมาให้ด้วยนะครับ3ตัวได้5 3 8 กับ 38 ทุกท่าน ตามนี้ครับ แนวทางข้อมูลของแอดโสดอันธพาล ต่อมาจะเป็นแนวทางเลขติดบนของแอดนาคิโน งวดที่ผ่านมาหลุดไปทุกท่านไม่มี0กับ2สถิติก็เข้ามาเพียบเลยนะครับมาหลุดงวดที่ผ่านมา งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบนี้นะครับ16ตุลาคม2566แนวทางเลขติดบนของอาจารย์ได้0 1 2 6 8 9ทุกท่าน0 1 2 6 8 9เอาข้อมูลบนของอาจารย์ไปแล้วก็เอาข้อมูลล่างของอาจารย์ไปด้วย เลขติดล่างของอาจารย์งวดก่อนก็หลุดนะครับไม่มี6ทุกท่าน4งวดหลังสุดเข้า3หลุด1งวดใหม่ก็คือใบด้านบน เลขติดล่างงวดใหม่ ของอาจารย์ได้0289ทุกท่าน0289แนวทางของแอดนาคิโนนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทาง110หน่วยเลขเด่น4ตัวของแอดบายพิช งวดที่ผ่านมาผมลงให้อยู่นะครับก็คือใบฝั่งทางซ้ายแนวทางของอาจารย์เข้า2ตัวนะครับ หามาครบเลยทุกท่านมี0กับ2หวยออก202งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ16ตุลาคม2023สูตรของอาจารย์ได้0469ทุกท่าน0469แนวทาง110หน่วยของบายพิชนะครับ ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของแอดนิว ผมได้มาเพิ่มอีก2ใบครับใบนี้สูตรหลักร้อยทุกท่าน อาจารย์มีแนวทางมาให้2สูตรครับสูตร1ได้890สูตร2ของอาจารย์ได้678นะครับ ชนเด่นตัวเดียวนั่นก็คือเลข8ครับมาลุ้นกันชนแล้วจะมาไหม แนวทางหลักร้อยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นร้อยหน่วยทุกท่านใบนี้ เด่นร้อยหน่วยสูตรของอาจารย์ได้เลขเด่น4ตัวก็จะมี0 1 2 3รวมให้อีกครั้งหนึ่งนะครับใบนี้ลงให้ไปแล้วก่อนหน้านั้น ใบนี้แนวทางหลัก10ล่าง2สูตรนะครับเด่นเลขคี่ อีกใบหนึ่งครับใบนี้ก็ลงไปให้แล้วนะครับเด่น10หน่วย สูตรของอาจารย์ได้789แนวทางของแอดนิวทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์คนเพชรนะครับใบนี้เป็นข้อมูลหลักร้อยคู่คี่ สูตรงวดใหม่ของอาจารย์ได้เลขคู่นะครับก็จะมี68024 ถัดมาครับใบนี้เป็นแนวทาง10บนนะครับ10บน เลขเด่น4ตัวสูตรของอาจารย์งวดใหม่ได้5790รวมให้อีกครั้งหนึ่งนะครับตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอา ใบนี้เป็นแนวทางสูตรหน่วยบน4ตัว งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับไม่มีเลข2งวดใหม่ได้ตัวเดิมนะครับก็คือ0356ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทางหน่วยบนใหม่นะครับเลขเด่น4ตัวงวดใหม่ของอาจารย์อยู่ด้านล่างได้2450ใบนี้เป็นแนวทางหลักหน่วยบนใหม่ครับเลขเด่น3ตัว สูตรของอาจารย์งวดใหม่ได้890นะครับ890อาจารย์ไม่ได้ยกเลิกแล้วนะครับ อาจารย์ใช้ใบนี้นะครับทุกท่าน ถัดมาก็จะเป็นแนวทางหน่วยบนคู่คี่สูตรของอาจารย์ได้เลขคู่นะครับก็จะมี4 6 8 0 2ใบนี้เป็นแนวทางสรุปของอาจารย์นะครับแคปหน้าจอเอาทุกท่าน แล้วก็ไปขยายใหญ่ดูเพิ่มเติมได้มีทั้งชุดเด่นชุดรองชุดกันข้อมูลล่างก็จะอยู่ด้านล่างแนวทางของอาจารย์คนเพชร ต่อมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางสอนบนทุเรียนเลขเด่น2ตัวของอาจารย์สุภโชค21งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายแนวทางของอาจารย์หลุดนะครับ หลุดลงไปล่างทุกท่านมีเลข6ทางเดินเลขก็จะประมาณนี้งวดก่อนงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา สูตรสอนบนทุเรียน ของอาจารย์ได้7กับ8นะครับงวดใหม่ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ให้บนลงไปล่าง ในส่วนข้อมูลสอนอล่างของอาจารย์ก็หลุดนะครับให้ล่างไปข้างบนทุกท่านก็คือใบฝั่งทางซ้ายมีเลข2งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวานะครับสูตรของอาจารย์ได้3กับ9สำหรับแนวทางสอนอล่างอินทผลัม แนวทางของอาจารย์สุภโชค21ต่อมาครับใบนี้เด่นสอนบน V1 เลขเด่น2ตัวของแอดอรัตเกตแก้วสิริสูตรของอาจารย์ได้0กับ5มาต่อกันที่แนวทางเด่นสอนบน VIP เลขเด่นตัวเดียวของแอดรัตนะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรของอาจารย์ได้เลข0นะครับ0ก็เข้าตำแหน่งหลัก10เนาะทุกท่านหวยออก202งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาครับสูตรของอาจารย์ได้เลข5มาลุ้นกัน5จะมาหลัก10หรือว่ามาหลักหน่วยบน ตามสูตรไหนของอาจารย์แคปหน้าจอเอานะครับ ต่อมาครับใบนี้เป็นข้อมูลเด่นล่างเลขเด่น 2 ตัว V1 ของแอดลัดนะครับงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย สูตรของอาจารย์มีเลข 6 นะครับที่เข้า งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวาสูตรของอาจารย์ได้ 0 กับ 5 ทุกท่าน เด่นล่าง V1 ต่อมาครับก็จะเป็นแนวทางเด่นล่าง V3 งวดที่ผ่านมาก็เข้า 2 ตัวนะครับ เข้า 2 ตำแหน่งทุกท่านก็คือ 60 แล้วก็ 6 หน่วยเนาะ งวดใหม่ได้ 5 กับ 8 นะครับคือใบฝั่งทางขวา ใบนี้เด่นล่าง V3 นะครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเด่นล่าง VIP สูตรของอาจารย์ได้เลขเด่นตัวเดียวงวดที่ผ่านมาได้เลข 6 นะครับ 6 ก็เข้าทั้ง 2 ตำแหน่ง งวดใหม่ได้ 5 นะครับได้ 5 คือใบฝั่งทางขวา แนวทางของแอดรัฐเกตแก้วสิรินะครับ มาต่อกันที่แนวทางหน่วยบนของแอดศรีสะเกษกันเองสูตรของอาจารย์ได้ 1 2 7 ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางเด่นล่าง เลขเด่น 3 ตัวของแอดแม่บุญเหลือสูตรของอาจารย์ได้ 3 4 5 ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ